ตั้งค่ามือถือรุ่น OPPO แพดใหม่ล่าสุด ไม่ปรับ DPI
Come on, my nigga, we on go, my nigga, for all of my dogs in the pen. You said you was gang, but you never hanging, I guess it was.
โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ช่อง Mark tv ครับวันนี้จะมานะครับ ก็สำหรับใครนะครับ อยากจะมาแบบว่าทักมาหาผมนะครับ หรือว่าจะถามอะไรต่างๆนะครับ ก็ทักมาที่เฟซหลักได้นะครับ ก็เป็นภัทรวิทย์นนทองนะครับ เฟซนี้เลยนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมมานะครับ แล้วก็ไปติดตามเพจนี้ด้วยนะครับ ทุกคนนี่ครับเพจ Mark TV นะครับ ทุกคนก็นี่ครับ ถ้าทุกคนแบบไปติดตามนะครับ ครับ สอนตั้งค่ายิงหัวนะครับ มือถือรุ่น OPPO นะครับสำหรับแพทใหม่ล่าสุดนะครับ ตั้งแต่อัปเดตมานะครับ ก็แพทใหม่ สองพันยี่สิบสอง นะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับสำหรับการตั้งค่า OPPO นะครับ รอบนี้เราจะไม่ปรับ DPI นะครับ ในการตั้งค่านะครับ ก็ก่อนจะไปดูกันนะค่านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน ก็ปะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับทุกคน ก็ก่อนจะไปดูนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวทุกคนนะครับ จะไปดูการตั้งค่านะครับ ในเกมก่อนนะครับ ทุกคนปะไปดูเลยครับ มาดูการตั้งค่าปุ่มและการตั้งค่ายิงหัวแบบละเอียดนะครับ ก็นะครับสำหรับการตั้งค่าในเกมนะครับ การตอบสนองนะครับ ทุกคนก็สำหรับการมองรอบนะครับ ทุกคนก็ ของผมนะครับ ปกตินะครับ ปรับ สี่สิบเจ็ด นะครับ อันนี้คือมองรอบของการปรับ DPI นะครับ ส่วนคลิปนี้เราจะไม่ปรับ DPI นะครับ ก็มองรอบให้ปรับประมาณ หนึ่งร้อย หรือ เก้าสิบ ก็ได้นะครับ ของผมสำหรับ OPPO ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะรุ่นอะไรก็ตามนะครับ ก็สามารถปรับตามผมได้หมดนะครับ แล้วก็สามารถยิงหัวได้คมเหมือนกันนะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับในการปรับนะครับ กล้อง red dot นะครับ ทุกคนก็ปรับประมาณ แปดสิบ นะครับ scope คูณสองนะครับ ปรับประมาณ เจ็ดสิบ นะครับ scope คูณสี่ปรับ หกสิบห้า นะครับ ส่วนแล้วก็ sniper ปรับน้อยๆนะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ใครที่เล่นสูงๆก็ให้ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนผมปรับลำกล้อง sniper ยี่สิบ นะครับ มุมมองอิสระใครที่ไม่เล่นก็ให้ปรับศูนย์นะครับ ใครที่เล่นให้ปรับ ห้าสิบ นะครับ ต่อไปนะครับสำหรับการควบคุมนะครับ ช่วยเล็งให้เปิดปกตินะครับ ปุ่มยิงซ้ายแสดงตลอดนะครับ เปลี่ยนอาวุธก็ให้เปิดนะครับ ส่วนนี้ครับ reload ก็เปิดนะครับ reload ด่วนนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนตรงนี้โหมดวิ่งก็เป็นทั่วไปนะครับ เทคนิคลับเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ keyframe ก็แบบเปิดนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ความเสียหายก็แบบเดิมนะครับ เปลี่ยนปืนก็ให้เปิดนะครับ ทุกคนอ่าแล้วก็เอฟเฟกต์นะครับเป็นคลาสสิกนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับทุกคนมุมมองอิสระก็ให้เปิดปกตินะครับ ต่อไปนะครับสำหรับปุ่มแบบว่าปุ่มยิงนะครับ ของผมนะครับปรับนะครับ ปุ่มยิงขวานะครับ ปรับประมาณ หกสิบเจ็ด นะครับ ส่วนอ่านี่คือปุ่มนั่งนะครับ แล้วก็นี่คือปุ่มสับปืนด่วนนะครับ และนี่คือปุ่มวิ่งนะครับ และนี่คือปุ่ม ice wall นะครับทุกคน ส่วนนี้คือปุ่มยิงซ้ายของผมนะครับ ไว้ตั้ง ice wall นะครับ ส่วนด้านบนนะครับเป็นปุ่ม scope นะครับ ผมเล่น สี่ นิ้วนะครับ ใช้นิ้วบังคับด้านบนทั้งสองปุ่มนะครับ แล้วก็นี่คือปุ่มกระโดดอย่างที่ผมบอกนะครับ ใช้ควบคู่กันกับปุ่ม ice wall นะครับ นี่คือปุ่มสับปืนธรรมดานะครับ ทุกคนอยู่ด้านล่างเลยนะครับ ปาทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูด้วยความรวดเร็วนะครับ ต่อไปเป็นการเก็บของอัตโนมัตินะครับ อ่าสำหรับความเร็วเก็บของนะครับ ให้เปิดเป็นแบบเร็วนะครับ ส่วนนี้ครับทุกคนก็การตั้งค่าแบบใหม่มันก็จะมีนะครับ เป็นโหมดสายแบบแข่งขันแบบทีมนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ส่วนการแสดงผลกราฟิกนะครับ ใครที่เล่นภาพสูงไม่ได้นะครับ ก็ให้ปรับเป็นขั้นสูงให้หมดนะครับ ก็นี่ครับฟิลเตอร์นะครับ ก็ให้เปิดอะไรต่างๆนะครับ อ่า ฟิลเตอร์เราเป็นสดใสนะครับ ทุกอย่างเปิดสุดนะครับ ถ้าทุกคนปรับได้นะครับ ใครปรับไม่ได้ก็ให้ปรับเป็นมาตรฐานหรือราบรื่นนะครับ แล้วก็แนะนำให้เปิด frame rate สูงนะครับ เพื่อให้มันยิงแล้วก็ยิงแบบลื่นไหลนะครับ ก็ผมแนะนำประมาณนี้ครับสำหรับการการแรงผลกราฟิกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูการวางเป้ายิงหัวแบบละเอียดกันนะครับ ก็เข้ามาในเกมนะครับ เราก็จะซื้อปืนตามปกตินะครับสำหรับปืนที่เราจะซื้อนะครับ ก็จะเป็นปืน แล้วก็ปืนนี้นะครับ อ่า เป็นปืน เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับ แล้วก็ปืนสเปซนะครับ สองหนึ่งนะครับ ก็แล้วก็จะมี Desert อีกปืนนึงนะครับ ลองลากดูนะครับทุกคนก็ติดหัวง่ายมากเลยนะครับ ใครที่แบบว่ายังลากหัวไม่เป็นนะครับ สำหรับมือถือรุ่น OPPO หรือรุ่นอื่นๆก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับ วิธีลากเหมือนกันนะครับ คอมหรือมือถือนะครับ สามารถลากได้หมดนะครับ ปุ่มของผมนะครับ ก็ชินแบบนี้นะครับ ทุกคน อ่า ผมปรับปุ่มใสนะครับ ได้เห็นไหมครับ สับปืนแบบยิงหัวติดหัวง่ายมากเลยนะครับ ทุกคน ลองบ้างใหม่นะครับ ทุกคน ปึ๊บนะครับ ก็คือเอาเป้าไว้ด้านข้างลากขึ้นลากลงนะครับ หรือเอาเป้าวางบนหัวบนซ้ายนะครับ อ่า ติดหัวง่ายแน่นอนนะครับ สำหรับแพทใหม่ล่าสุดนะครับ ลองลากใหม่นะครับ ปึ๊บ ติดหัวครับ โอเคนะครับ ทุกคน ลองลากดูนะครับ ทุกคน ปึ๊บ สับปืนดู ปึ๊บ เห็นไหม Desert ก็ติดง่ายเหมือนกันนะครับ อันนี้คือเราไม่ปรับ DPI นะครับ ทุกคน ก็ของผมเนี่ยคือแบบมีการตั้งค่าที่ลื่นอยู่แล้วนะครับ การปรับ DPI กับไม่ปรับ DPI นะครับ ไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ อ่า แล้วแต่นะครับ สำหรับปรับ DPI มันจะเร็วกว่านะครับ จอมันจะหันได้พิ้วกว่านะครับ อ่า แต่ผมจะมาสอนแบบไม่ปรับ DPI ก็สามารถยิงหัวได้คมเหมือนกันนะครับ ลองลากดูใหม่นะครับทุกคน ปึ๊บ เห็นไหมครับ ติดหัวง่ายมากนะครับ ก็ผมไม่ได้เป็นคนปรับ DPI แบบนี้บ่อยนะครับ ก็อาจจะไม่ชินกับมันนะครับ เห็นไหมครับ คนวางเป้าใต้เท้าวางเป้ากลางตัวนะครับ ก็ยังคงติดหัวง่ายเหมือนกันนะครับระยะไกลๆนะครับ ก็จะวางเป้าใต้เท้าติดหัวแน่นอนนะครับระยะไกลนะครับ ส่วนถ้าสำหรับแบบปืนอื่นๆนะครับ เช่น ซองควงนะครับ แล้วก็สแปนนะครับ สับปืนนะครับ ยังคงติดหัวง่ายเหมือนเดิมนะครับ ระยะกลางระยะไกลนะครับ ค่อนข้างติดหัวง่ายเหมือนกันนะครับ สับปืนดูนะครับ ปึ๊บ เอาเป้าไปด้านข้างลากขึ้นลงนะครับ เห็นไหมครับ แดงเถือกเลยนะครับ ติดหัวง่ายๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือรุ่นไรหรือว่าแพทไหนนะครับ มันยังคงใช้สูตรเดิมนะครับ เหมือนกับแพทที่แล้วเลยนะครับทุกคน อ่า ไม่มีความต่างกันเยอะนะครับ ซึ่งอัปเดตแพทนี้มันจะเปลี่ยนแค่บางส่วนนะครับ การลากหัวยังคงเหมือนเดิมนะครับสำหรับแพทใหม่ล่าสุดนะครับ Oppo นะครับ เห็นไหมครับทุกคน ระบบของ Oppo นะครับ จะมีการตั้งค่านะครับ อีกแบบนึงนะครับ ถ้าใครอยากจะดูการตั้งค่าที่เต็มตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือรุ่นอะไรก็สามารถปรับได้เหมือน Oppo นะครับ ก็ไปดูคลิปเก่าได้นะครับทุกคน ก็มันจะมีหลายคลิปนะครับที่เราสอนไว้นะครับ ลองไปเลือกดูแล้วก็หาดูได้นะครับ นี่ครับ ลองลากดูใหม่นะครับทุกคน ปึ๊บ เห็นไหมครับ แดงเถือกเลยนะครับ ระยะที่ใกล้ๆนะครับ ระยะจูบนะครับ คือเป้าไปกลางตัวลากขึ้นแรงๆเลยนะครับ ใช้สูตรเดิมนะครับ ค่อนข้างติดหัวง่ายมากเลยนะครับทุกคน เห็นไหมครับ ติดหัวโคตรง่ายเลยครับ ปึ๊บ ลองลากดูนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ อ่า ระยะจูบนะครับ เอาเป้าไว้ด้านข้างลากขึ้นลากลงนะครับ อ่า ข้างลำตัวนะครับ ไม่ว่าจะด้านซ้ายด้านขวา ข้างลำตัวก็ลากขึ้นหมดครับ ไม่มีขอบเขตนะครับ ว่าจะลากไงนะครับ มีประมาณนี้ครับสำหรับการตั้งค่าอยู่นะครับ ใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบายครับทุกคน
Yeah. Look at the way that I'm moving, I cannot make no stops now. Tryna get to the top of the mountain, no, I can't get dropped now. Too many turn flake on me, gotta watch for who I trust now. All eyes on me, gotta watch for the can, got me feeling like Pac now. Oh wow, how do you feel? I feel amazing, I feel ecstatic. I'm going in for the kill, I said I want something, I'm making it happen. I don't need nobody in my circle, I don't need no attachments. No, I don't need no attachments, yeah.
Phone up mic, tell him make more things in the vault, yeah, you know what's happening. The way we've been moving, it's hard not to blow up, it's courtesy, let y'all tap in. I could go break the game with one click, send it out, let them pout unhappy. So sad, what I did in one year, what you did in ten years rapping. Uh, point blank, need a hollow scope, hollow tips burning red hot. They go this is gonna put you fuckers in the headlock, best not tap out. I'ma take it back with the best, it's a headshot. I ain't need fake bitches in my circle. No drama shit, we ain't dealing verbal.